สวัสดีสบายดี มื้อนี้สิไปตลาดคนเดียวเด้อมาชวนน้องน้ำตาลไปเนาะ ตาลไปตลาดไหมตาล น้ำตาล ไปตลาดไหมไปหาซื้อกับข้าวกัน ไปหารอตลาดไป นั่นชวนมันไปสิไปบ่ไปไหม เอามันไปใส่ผม ไปบ่โอ้โหสวยงามจริงๆเอานั่งเด้อนั่งดิใส่มาใส่
หนูยังไม่ได้ทำมา
เอาต้มแล้วว่ามามาฮะ สบายดีไปตลาดกับแม่บ่
ไม่รู้
เอาไปเนาะไปถือไปหารอเบิ่งของกิน
ตลาดอะไร
ตลาด ตลาด ตลาดนั่นแหละ ตลาดนั่นนะตลาดป้าน้อยนะ ลูกสาวบ่ไปบ่ไปได้แม่ไปคนเดียวสบายสบาย สาวคนงามแม่ระหว่างแม่กับลูกใครได้งามกว่ากัน
ทำไมหนูหน้าดำเลย
<laughs> น้ำตาลหน้าดำแต่แม่หน้าเหี่ยวนะ แต่สิไปแต่ผู้เดียวนะน้ำตาลบ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิไปผู้เดียวบ๊ายบายเด้อ กินตำข้าวโพดแล้วบางอย่างนี่เนาะ พ่อน้ำตาลตำให้กินนะอร่อยมากเลยพี่น้องแซ่บแซ่บเด้อ เฮ้ยแต่ว่าเพิ่นไผก็บ่อยากไปตำเนาะย้อนว่าข้อยตำบ่แซ่บแหล้ว สิไปผู้เดียวเพราะว่าป้าโอเพิ่นไปวัดเด้มื้อนี้ โอไปวัดแต่เราบ่ได้ไปวัดนะเพิ่น
แม่
ป้าโอไปวัดนี้นะน้องสแตมเนี่ยไปอยู่ห้องป้าโบไม่มีใครนะตาลไปตามน้องมานะมันดูโทรศัพท์เยอะ มื้อนี้ก็วันที่สิบแปดวันที่สิบเจ็ดดุนหวยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่ถือนำเขาซ้ำ ผิดบางอย่างแดงเด้อเนาะ เฮานี่คันบ่ใส่แรงก็แบบว่า บ่ได้เงินดอกสิไปท่าอันได้มาฟรีๆได้ยากขนาดเลย ไปตลาดกันเนาะพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปอยู่ห้องคือเก่า อยู่ห้องคือเก่าห้องน้อยๆคือเก่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเดียวเปลี่ยนคือเปลี่ยนเสื้อสีชมพู พี่น้องมาตลาดคนเดียวชวนน้องน้ำตาลมาก็บ่มาเนาะ มันช่วงประมาณปกติมาส่ำนี้ก็สิประมาณบ่ายๆก็สิบ่ค่อยมีอันนี้ ของเต็มอยู่เพิ่นลงลงของเต็มอยู่ หาซื้อของกินยามมื้อแลง หาซื้อของกินหาเฮ็ดกินเนาะยามมื้อแลงเนาะมีแต่ของแพงแพงบักพริกโลลงแน่ละโลหนึ่ง โลละร้อยยี่แหละมันลงแน่เดี๋ยวนี้โอ้ ของ เพราะบักเขือเขือแปดสิบบาท ห้าโล ชวนน้ำตาลมาเพิ่นก็บ่มาเพิ่นขี้คร้านย่างกับน้ำตาล ก็เลยมาอยู่ผู้เดียวซะ สิเอาอิหยังก็ มีแต่แนวแพงๆเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผักแนวอื่นนั่นลงแน่แต่พริกนั่นติสิบบาทสองสามมื้อข้อยสิบ่กินพริกซ้ำนานี่ ผักหันดงแน่เด้อพี่น้อง พริกก็ดงแน่เด้อเด้อถูกเลยโลละร้อย โลละร้อยยี่เด้อพริก หอมก็ดงแกงกับบักเขือกับบักแตงบัดนี้ โลหนึ่งก็กินบ่เบิดดอกบักเขือก็ดีมันก็ดงแน่เด้ยี่สิบห้าบาท หาแนว นี่เจอบักม่วงดอง บักม่วงดองแนวเฮามักเนาะพี่น้อง กินบักม่วงอีกก่อนพลาดบ่ได้ยา เอาถุงหนึ่งก่อน ไม่ใส่ค่ะ อืมพากันกันเนาะ ถ้าโอมอยากจะแกงเอาใหม่ก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องแกงได้ <laughs> กินหัวก่อนนะหัวแบบบ่พอใจ สิพอใจจังได๋เฮ้ยอยากสิแกงหน่อไม้ก็ยังบ่ซื้อ มัดละห้าหกสิบ บ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาย่างช่วงแลงๆรอบนี้ก็ หลายอยู่เด้อบัดนี้ผู้เทื่อหั้นมามีดำ บ่หลายนะผู้เทื่อมีน้อยเดียวนึง แต่ตอนนี้หลายหลาย หาแต่แนวกินโอ้พริกค่ะแต่ไรก็ร้อยร้อยยี่ได้ลงแต่แต่กี้โอ้แต่กี้ถูกที่สุดร้อยห้าสิบบาทเด้อ อันนี้ลงเหลือโลละร้อยยี่แล้วค่ะ ไปซื้อสิบบาทกินหั่นคาบเดียวบ่พอซ้ำ เพิ่นเฮ็ดถุงให้ถุงละสิบบาทนะพี่น้อง สี่ห้าเมตร ซื้อไปก็กินหมด คาบเดียวนึงก็ต้องไปซื้อเดี๋ยวก็ไปซื้อเดี๋ยวก็ไปซื้ออู้บักเขือยี่สิบบาทบ่ เนี่ยยี่สิบบาทเบิดแหละ บักแตงก็หาโลหาแต่ว่ามันเป็นของเก่ามันเริ่มเหลืองแน่แล้ว หัวบี้เดียวเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
แม่แดมจะกิน
เออแป๊บนึงลูกแม่ยังไม่ได้บีบมะนาวให้ใส่พริกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
มันปรุงเองจะเคยใส่
หาแต่หอมพี่น้องรอน้ำตาลน้องน้ำตาลไปซื้อนะ ลืมซื้อมาเนี่ย ใส่พริกก่อน ลืมอีกแล้ว
แซ่บฮะ ให้หนูไปซื้ออะไร
หอมลูก
หอมเลย
หอมหอมหอมเปรย์หอมบัว
แม่ไปกินข้าว
โอ้ล้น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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบีบมะนาวใส่
จะ บีบให้บีบมะนาวให้เต็ม
ไก่หอมกับผู้ดีเรียบร้อยเด้อพี่น้องโอ้ใส่เสือเด้อขอใส่เสือกล้ามเด้อ พอมันค่ำมันเหมือนแน่เลย อร่อยไหมแตมลูก
อร่อย
อร่อยมากใช่ไหม
แต่เนื้อน้อย
อืมอ่ากลัวว่าลูกบอกนะโอ้ยไปกินวัวตอนนี้ ชิมก่อนพี่น้องมันสิแซ่บดีเนาะมัน อืม สุดยอด เรียบร้อยแล้ว เตรียมจะกินเด้อพี่น้องเลยบัดนี้ตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อยแห้งๆเด้อพี่น้องเลย บ่ได้นั่งเลยบ่ได้นั่งพอกแต่ตั้งแต่มาแต่ตลาดตัด ตัดออกตัดผมให้ลูกเนาะ จะห่อแล้วก็นอนได้ แก้วก็โดดกระด้างเนาะ เอาไปแตกแตก นี่มันหกลูกแม่เมื่อยแห้งเด้อแม่จะเป็นลมนะคะ
ไม่
แม่จะเป็นลมนะคะ หน้าอย่างดินแดงเลยนะวันนี้นะ หนึ่งเฮ็ดบัดหนึ่งเฮ็ดต่อพี่น้องอยากมาพอกินนะมัน บ่แม่นดอกสิได้เฮ็ดน้ำแน่สตูเพนมาคืนนี่ว่าสิแกงมื้อเช้าก็บ่ได้แกงเนาะ เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นน่ะน้องเพิ่นเลิกงานเนาะโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว จะเคยเล่นจนมาร้อยแล้วเอาไว้อะไร
หาของเจเพิ่นคัดออก
ไม่รู้หนึ่ง
มักหลายๆมันเจคันคันเอาขึ้นมาคู่มือคู่มือก็ได้เด้อค่ะ
เต็ม ขาว โอ้ยอะไรอ่ะ อ่าหนึ่งรอบแล้ว
แต่ว่าบางทีข้อยก็เมื่อยข้อยเมื่อยแบบว่า
อะไรตอนเดินทางกับพระอาจารย์มันค้างไง
ข้อยเบื่อเด้แบบว่ามันมีหลายแล้วเราก็เบื่อเฮ็ดกินเนาะเบิ่งสิให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าหนึ่ง ไม่รู้นะ อุ้ย
อึบ
อุ้ย
กำลังปูที่นอนนอนทางนั้นเนาะ
ขวาไปได้ไงวะ
นี่พี่น้อง เฮ็ดพี่น้อง
โอเค
ยังดีอยู่ได้แบบว่า
อีกสองรอบ
หลอกมันยังดีอยู่นี่
โอ้ยชิโก้ใช่อะ
เฮ็ดนางฟ้า
โอ้ ต
ตัวนี้งานตัวนี้หนึ่งเด้โอ้ยตั้งแต่หนึ่งแล้วนี่ตัวใหม่ใหม่เลยพี่น้อง
โอเคเหลืออีกสามรอบเอ้ยเหลือ สามรอบเลยเหรอ
เฮาบ่ค่อยได้ซื้อดอกนี่
ก็เอ๋ยก็ไทย
ผักเด้อสิให้เบิ่งผักนี่เพิ่นเอามานี่งามยังงามอยู่แล้วค่ะ
เอ้าอะไรอ่ะ
บางมื้อเพิ่นก็บ่ได้เอาขึ้นมาดอกแต่ว่าสองมื้อติดแต่มันเพิ่นเอาขึ้นมานี่ผัก
รอบนี้ จะเหลือกี่ถ้าเราไม่ถึงเจ็ดสิบเอ็ดอี
ผักคะน้าแห้งงามแน่ นี่
คือเราต้องเริ่มเราต้องเปลี่ยนเป็น
คันแต่เพิ่นไปขายแบบ
โอเค
คนละสอง
หากำ
แต
รอบ
อยู่ในตลาดหั้นยังบ่งามเท่าอันเพิ่นถิ่มได้เฮ้ย
มพูด
ถ้าเราไม่ถึงเจ็ดสิบเอ็ดตรงเนี้ย
แม่ ถิ่มเนี่ยก็ยังงามแท้งามบ่า
โอ้ยอย่าพูดพี่ใช้สมาธิอยู่
จั่งใดเพิ่นก็ยังบ่เอาให้แบบว่าของแบบว่าขายของที่ถูกๆแน่เนาะ
โอเคพี่เหลือหนึ่งรอบโทรศัพท์แต่มันค้างใช่ไหม มันก็เลยเล่นยาก
นี่งามดีดอกเขาเสียดายเราก็เก็บขึ้นมาพอได้กินพอได้นึ่งกิน
มันค้างแต่มันเป็นอะไร
แตนอย่าเสียงดังตาลอย่าเสียงดังสิตาลตาล
ถ้าพวกเราไม่ถึงเจ็ดสิบเอ็ดในสิบเอ็ดรอบเนี่ย
แม่ถ่ายคลิปอยู่
ครับ
เอาเสียงลงด้วยตาล
แป๊บนึง
ไม่เอาไม่แป๊บเลยเอาลงเลย
เอ้ารอบสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออไม่ถ่ายคลิปอยู่ยังเสียงดังกันไม่เบิ่งพี่น้องมันพักเลยเพิ่นก็ว่ามันแซ่บแซ่บ
ถ้าพวกเราไม่ถึงจะรู้
แต่ข้อยก็บ่เคยกินดอกนี่นี่
มาก็ตายมันจะบอก อะไรอ่ะ คิวอาร์
สิลองเอามากินอย่าเสียงดัง นี่ ผักมื้อนี้แต่สะอ่อน
ถ้าพวกเราไม่ถึงเจ็ดสิบเอ็ดเรา
จะกินแนวใดเพิ่นบอกว่ามันแซ่บเพิ่นก็เลยลองเอามาลอง
ในสิบเอ็ดรอบเนี่ย
รอเขาถ่ายคลิปให้เสร็จก่อน
ให้กินเบิ่งเนาะ นี่ ผักอิหยังอันนี้เพิ่นบอกชื่ออยู่แล้วผักข้อยว่าตั้งแต่นี่
ตาแตมแล้ว อะไรอ่ะ ว่าเราปิดอ่ะ
ก็บอกว่าขอเล่นไม่ได้แข่ง
หือ เขากินจั่งซี้นี่บ่ เออ บ่เคยกินผักนี่จักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่นะเฮ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดคิดบ่ออกมันหลายหลายตัวหนึ่งก็กินบ่ทันได้เบิดยังร้อนร้อนอยู่นี่ค่ะ
ถอย
แล้วก็คะน้าแล้วก็พริกนำมื้อนี้พริกก็แพงแพงบัดนี้พริกนี่แหละพริกนี่มานี่
ตอนนี้มัน คือเราเห็นแล้ว ที่มีเทคนิคแล้ว
โอ้ย
เราไม่ถึงเจ็ดสิบเอ็ด
เพิ่นเอาขึ้นมาคุมื้อมื้อวานนี้กับมื้อนี้แหละ
อันนี้รอบสุดท้ายนะ
ขอรอบนี้
บางมื้อใดเพิ่นขายดีก็บ่ได้เอาขึ้นมาดอกเพิ่นแต่ว่า
อันนี้สองรอบ ตั้งแต่เราทำได้อะไม่งั้นคราวนี้มันจะขึ้นมาเรื่อยๆ
เฒ่าแก่เพิ่นบ่ค่อยขึ้นเป็นของค้างนี่ คือเห็ดก็เห็ดมื้อนี้เด้อนี่
แล้วโทรศัพท์เรา
เห็ดมื้อนี้พี่น้อง
มันจะไม่เรียกพวกเราเล่นแล้ว
โอ้ยคือสิเฮ็ดจั่งใดเดะกับเห็ด ข้อยเสียดายข้อยนึ่งก็กินบ่เบิด หลายโพดหลายโพ แต่สะอ่อนเอ้ยอยู่บ้านเราน่ะอึดกินอึดอยากนี่
กดกดไปเรื่อยๆ
ตัวนี้นึ่งกินบ่ทันได้เบิด
อ๋อต้องกดเรื่อยๆใช่ไหม
กินหลายก็บ่ไหวกระเพาะขึ้น
เนี่ยมันจะให้มันกดไว้กดกด
อ่ะ เรากดเรื่อยๆแล้วต้องมีอะไรต่ออีกไหม
อืมข้อยเป็นคนมักกินผักทีนี้ตัวนี้ลืมนี่ลืมถุงนี่พี่น้องตัวนี้เป็นดอกเด้อ
มันจะ ลอยได้ลอยได้ เนี่ย
ตัวตัวนี้บ่ได้เป็นดอกนี่
เนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้โอ้รู้แล้วแต่ไหนพี่เจี๊ยบ
ซ้ำสิกิน แต่เสียดายเพิ่นเพิ่นขายบ่ออกเพิ่นก็เอา
เขาไม่บอกรู้แล้วก็ไม่อธิบายอีก
เก็บถิ้มเนาะเจ้เพิ่นก็เก็บถิ้มหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพวกลูกน้องก็เสียดายเนาะลูกน้องก็เก็บมาให้เอื้อยกินอีกเอ้า เอื้อยก็กินสิบ่ไหวแหละ เพราะว่าของ ของตัวนั้นก็ยังกินบ่ทันได้เบิดซ้ำมันแบบมาติดติดต่อกัน
ไม่ได้แน่มาเลย ท้ายจริง
มันจะสิบเอ็ดรอบ
แต่ละมื้อก็ใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
จำเล่นให้ดูอะ
ๆถ้าเต็มแพ้
แต่ว่าใส่ตู้เย็นหลายหลายมันก็เต็มเลยเพิ่นเอาขึ้นมาคุมื้อคุมื้อ
เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะ
บ่จักหมากหุ่งหมากฮ้อยเนาะเก็บขึ้นมาเราก็บ่พอได้ซื้อเนาะ ก็ประหยัดไปแหน่น้อยหนึ่ง
อ๋อจะไปเล่นมาสุดแล้วแต่โทรศัพท์มันค้าง
กินของ เพิ่นเก็บขึ้นมาหั้นแหละ เพราะว่ามันยังงามสิว่าขยะก็บ่แม่นเด้อเพิ่นกำลังสิแบบว่าเก็บร้านแล้วก็เก็บเริ่มเก็บถิ้มเก็บถิ้มเฒ่าแก่เพิ่นหา
โด
เอาเก็บมากิน
โอ้ยอะไรอ่ะ
ขอลอง
มันยังบ่แม่นว่ามันสิขี้ดายเด้อ
คนละรอบเลยนะตอนเจีย
โอ้ยแต่ยัง
<laughs>